อารยธรรมอียิปต์โบราณหรือการค้นพบเรื่องราวประวัติศาสตร์ในพื้นที่ของประเทศอียิปต์นั้น มีการค้นพบเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง จากการทำงานหนักของเหล่านักโบราณคดี ซึ่งยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่รวมกับเทคโนโลยีและองค์ความรู้ใหม่ๆของนักโบราณคดี ก็ทำให้การต่อจิ๊กซอว์ของประวัติศาสตร์ดูจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ Abdulthaitube จึงขอย้อนเวลากลับไป สาม ปี ในช่วงที่เราเพิ่งจะพบเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบันกันครับว่าอียิปต์นั้นมีการค้นพบอะไรที่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์ได้บ้าง ไปติดตามกันครับ หนึ่ง การค้นพบโลงศพโบราณที่ Saqqara หก กันยายน สองพันยี่สิบ มีการค้นพบโลงศพที่ปิดสนิทมากกว่า สิบสาม โลง ซึ่งมีอายุมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีในสุสาน Saqqara ในเมือง Giza โลงศพเหล่านี้ถูกขุดพบภายในปล่องลึก สิบเอ็ด เมตร พร้อมด้วยโพรงบนผนังที่ถูกปิดผนึก สาม แห่ง ซึ่งในตอนนั้นคาเลด อัลอาลานี รัฐมนตรีกระทรวงและมอสตาฟา วาซีรี เลขาธิการสภาโบราณวัตถุแห่งอียิปต์ หรือ เอส ซี เอ บอกว่านี่เป็นการค้นพบโลงศพจำนวนมากที่สุดในสถานที่ฝังศพเดียวกัน นับตั้งแต่มีการค้นพบสุสานอัสซาซีฟที่สุสานอัสซาซีฟในเมือง Luxor ทางอียิปต์ตอนบน แต่หลังจากนั้นเพียงเดือนเดียว การค้นพบก็เพิ่มอีก ห้าสิบเก้า โลง ซึ่งก็ถือว่าทำลายสถิติการค้นพบโลงศพในพื้นที่เดียวกันไปเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่จบครับ เพราะว่าอีกเดือนเดียวคือพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ นั้น ก็พบเพิ่มอีก หนึ่งร้อย โลงโดยที่โลงศพทั้งหมดที่ถูกขุดพบถูกปิดผนึกอยู่ และมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ทอเลมี ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองอียิปต์เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปี ตั้งแต่ สามร้อยห้า ถึง สามสิบ ปีก่อนคริสตกาล และพบว่าโลงศพที่พบเหล่านี้เป็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงและคนที่มีฐานะในสมัยนั้น ทั้งวัสดุการตกแต่งและเทคนิคการทำมัมมี่ล้วนเผยให้เห็นถึงฐานะชั้นสูงของเจ้าของโลง หลังจากนั้นในช่วงมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็พบว่าหนึ่งในการค้นพบโลงศพนั้นมีอายุเก่าแก่ที่สุดกว่า สี่พันสามร้อย ปี พบว่าเป็นของพระมเหสีองค์หนึ่งของกษัตริย์เตติ ซึ่งเป็นฟาโรห์องค์แรกของราชวงศ์ที่หกแห่งอียิปต์โบราณ และอีกสองเดือนถัดมามีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักโบราณคดีก็ไปพบอีกห้าหลุม ซึ่งอยู่ห่างจากพีระมิดแห่งฟาโรห์เมเรนเรไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว หนึ่งร้อย เมตรและล่าสุดในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ทีมภารกิจทางโบราณคดีของอียิปต์ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่สุสานบูบาสเตียน ซึ่งอยู่ในบริเวณสุสาน Saqqara เช่นกัน ก็ได้ค้นพบรูปปั้นสำริดที่มีความเก่าแก่ที่สามารถสืบย้อนกลับไปถึงยุคปลายของอียิปต์โบราณได้ และรูปปั้นสำริดเทพเจ้าและเทพธิดาที่ค้นพบนั้นมีขนาดแตกต่างกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น อาทิ อนูบิส Amunmin Osiris Isis Nefertum Bust และ Hathor รวมถึงหม้อสำริดหลายใบ จากนั้นทีมภารกิจยังพบโลงศพไม้เขียนสีสภาพดีจำนวน สองร้อยห้าสิบ โลง ซึ่งมีความเก่าแก่ย้อนกลับถึงช่วง ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ภายในหลุมศพหลายหลุมที่ฝังมัมมี่สภาพดี ตลอดจนกลุ่มรูปปั้นไม้หน้าทอง กล่องไม้ทาสีและเครื่องราง นอกจากนี้ยังพบกระดาษปาปิรุสที่บันทึกโครงกลจากคัมภีร์มรณะ และชุดเครื่องสำอางอย่างหวีที่เขียนขอบตา ภาชนะใส่ของ สร้อยข้อมือ ต่างหู และสร้อยคอเมล็ดพืชด้วย สุสาน Saqqara นับว่าเป็นแหล่งโบราณคดีที่เก่าแก่ที่สุดของโลก ตั้งอยู่ห่างจากไคโร เมืองหลวงของอียิปต์มาทางตอนใต้ราว ยี่สิบ ไมล์ ขณะที่การสำรวจสุสาน Saqqara เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบแปด และตลอดระยะเวลาที่ขุดค้นก็มีการพบโบราณวัตถุมากมายเลยทีเดียวครับ สอง การค้นพบทางตอนเหนือ มินยา อเล็กซานเดรีย และเกาะฮิลิยะ สามสิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบ กระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์ประกาศการค้นพบหลุมฝังศพ สิบหก หลุม พร้อมด้วยโลงหินราว ยี่สิบ โลง และวัตถุที่ใช้ในพิธีฝังศพหลายพันชิ้น ที่สุสานแห่งหนึ่งในเมืองมินยาทางตอนเหนือของอียิปต์ ซึ่งหลุมฝังศพทั้ง สิบหก หลุมนี้เป็นของนักบวชชั้นสูงแห่งเทพเจ้าทอส อีกทั้งยังพบโถคาโนปิก แปด ชุด ซึ่งเป็นภาชนะที่ใช้ในอียิปต์โบราณเพื่อรักษาอวัยวะภายในของผู้ตาย รวมถึงเครื่องรางมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น ซึ่งบางส่วนนั้นทำจากทองคำบริสุทธิ์และหินล้ำค่า และรูปสลัก Ushabti ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งข้ารับใช้หลายพันชิ้น และหากรวมทั้งหมดที่เริ่มต้นขุดค้นณที่แห่งนี้จะเท่ากับว่าค้นพบหลุมฝังศพทั้งหมด สามสิบห้า หลุม โลงหิน เก้าสิบ โลง และโบราณวัตถุหลายหมื่นชิ้น หนึ่งในโบราณวัตถุที่ค้นพบครั้งนี้ประกอบด้วยโลงหิน ห้า โลงที่มีรูปทรงคล้ายมนุษย์ ทำจากหินปูนสลักอักษรเฮโรกลิฟิก โลงไม้ ห้า โลงที่ยังคงอยู่ในสภาพดี โดยโลงศพบางโลงระบุชื่อและตำแหน่งของเจ้าของโลง โดยมีหลุมฝังศพที่เพิ่งค้นพบหลุมหนึ่ง มีปล่องลึก เจ็ด เมตร เป็นของเจสเจฮูติเอฟอัง ซึ่งเป็นผู้ถือตราพระราชลัญจกรแห่งอียิปต์ล่าง ต่อมาในเดือนตุลาคมปีเดียวกันก็มีการขุดพบหลุมฝังศพที่ลึก สิบ เมตร ในเขตมินยานี้ และพบว่าเป็นของชายคนหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการคลังหลวง ถัดมาอีกปีธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมภารกิจโบราณของสเปนก็ค้นพบหลุมฝังศพที่อยู่ติดกันสองแห่งในมินยาเช่นกัน ซึ่งก็สามารถสืบย้อนกลับถึงราชวงศ์ไซเต หรือช่วง หกร้อยหกสิบสี่ ถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยทีมภารกิจค้นพบศพที่มีลิ้นเป็นทองคำของบุคคลไม่ทราบชื่อสองศพ และค้นพบโลงศพทำด้วยหินปูนที่มีฝาปิดในรูปแบบของผู้หญิง รวมถึงศพของบุคคลที่ไม่ทราบชื่อหนึ่งศพอยู่ถัดจากโลงศพ และยังค้นพบไหคาโนปิกอีกหลายใบ ซึ่งใบหนึ่งนั้นประกอบด้วยรูปแกะสลักขนาดเล็ก Ushabti สี่ร้อยสอง ชิ้น ที่ทำจากเครื่องเคลือบดินเผา ซึ่งเป็นชุดเครื่องรางขนาดเล็กและลูกปัดสีเขียวด้วย ด้านพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำทางตอนเหนือของอียิปต์ก็มีการขุดค้นพบหลุมศพ แปดสิบสาม หลุมโดยนักโบราณคดีวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ในปี สองพันยี่สิบ ในบริเวณพื้นที่โอมอัลคิวกันและเกาะฮิริยะ ซึ่งหลุมฝังศพที่มีอายุย้อนไปถึง สี่พัน ปีก่อนคริสตกาล หรือช่วงเวลาที่รู้จักกันในชื่ออารยธรรมอียิปต์ล่าง หลุมศพที่พบนั้นเป็นหลุมศพรูปวงรี บรรจุของตกแต่งสำหรับฝังพร้อมศพและลงดินเผา ซึ่งถือได้ว่าการค้นพบนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก เพราะบ่งชี้ว่าในอดีตมีผู้คนอาศัยอยู่ในบริเวณนี้อย่างหนาแน่น ถัดมาในพื้นที่เดียวกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คณะนักโบราณคดีของอียิปต์ก็ได้ขุดพบหลุมศพอีก หนึ่งร้อยสิบ หลุม ซึ่งสามารถสืบย้อนกลับไปถึงยุคโบราณหลายยุค โดยวัตถุที่ค้นพบนั้นมาจาก สาม อารยธรรมได้แก่ ราชอาณาจักรอียิปต์ล่าง พบหลุมศพ หกสิบแปด หลุม ถูกพบในรูปทรงวงรีที่มีมัมมี่อยู่ โดยลักษณะของมัมมี่อยู่ในท่าทางขาไขว้กัน และศีรษะหันไปทางทิศตะวันตกณเกาะดะที่สาม ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของวัฒนธรรมนเกาะดะในสมัยอียิปต์โบราณก่อนประวัติศาสตร์อันสืบย้อนถึงช่วงประมาณ สามพันสองร้อย ถึง สามพัน ปีก่อนคริสตกาล และช่วงระยะที่สอง หรือช่วงฮิกซอส ซึ่งเป็นช่วงที่อียิปต์ตกอยู่ในความระส่ำระสายระหว่างจุดสิ้นสุดของอาณาจักรกลาง และจุดเริ่มต้นของอาณาจักรใหม่ ระยะนี้มีการค้นพบภาชนะดินเผาและเครื่องสำอางในหลุมศพอีก สามสิบเจ็ด หลุม ตลอดจนเตาอบ ซากเสาอิฐโคลน ภาชนะดินเผา ตุ้มหู และแมลงปีกแข็ง และในวันที่ สาม พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง กระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์ประกาศการค้นพบอุโมงค์หินในเมืองอเล็กซานเดรียทางตอนเหนือของประเทศ ยาว หนึ่งพันสามร้อยห้า เมตร และสูง สอง เมตร ซึ่งอยู่ลึกใต้ผิวดินราว สิบสาม เมตร ในวิหารทาโปไซริสแมกนา ซึ่งเป็นเมืองที่ก่อตั้งโดยฟาโรห์ทอเลมีที่สอง ฟิลาเดลฟัส ในช่วงระหว่าง สองร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตศักราช โดยอุโมงค์บางส่วนนั้นจมอยู่ใต้น้ำของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน รวมถึงเศวตศิลาแกะสลักรูปศีรษะสองชิ้น ชิ้นหนึ่งเป็นรูปบุคคลจากยุคทอเลมี และอีกชิ้นคือสฟิงซ์ รวมถึงเครื่องปั้นดินเผาหลายชิ้น สาม นครทองคำที่สาบสูญ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คณะนักโบราณคดีกลุ่มหนึ่งซึ่งนำโดยซาฮีฮาวาส นักโบราณคดีชาวอียิปต์ผู้มีชื่อเสียง ค้นพบนครทองคำที่หายสาบสูญที่มีความเก่าแก่ถึง สามพัน ปี โดยพบอยู่ใต้ผืนทรายในเมือง Luxor ซึ่งเป็นเมืองที่มีโบราณสถานสำคัญหลายแห่งของอียิปต์ นครทองคำนั้นถือเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่สุดที่ถูกขุดพบในอียิปต์โดยถูกสถาปนาขึ้นโดยฟาโรห์อเมนโฮเทปที่สาม ซึ่งเป็นหนึ่งในฟาโรห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอียิปต์ และเป็นฟาโรห์ลำดับที่เก้าของราชวงศ์ที่สิบแปด ที่ปกครองอียิปต์ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช โดยฟาโรห์อเมนโฮเทปที่สี่ หรืออาเคนาเตน โอรสของฟาโรห์อเมนโฮเทปที่สาม ปกครองเมืองแห่งนี้ ร่วมกับพระราชบิดาเป็นเวลา แปด ปี นครนี้มีความเป็นมายาวนานจนถึงสมัยฟาโรห์ตุตันคามุนอีกด้วย ปฏิบัติภารกิจขุดค้นตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ค้นพบเมืองสภาพสมบูรณ์แห่งหนึ่งซึ่งมีกำแพงล้อมรอบตั้งอยู่ระหว่างวิหารฟาโรห์รามเสสที่สาม วิหารเมดินาทฮาบู และวิหารของฟาโรห์อเมนโฮเทปที่สาม ซึ่งเป็นอนุสาวรีย์แห่งเมมนอน โดยภายในเมืองนั้นพบพระราชวังฟาโรห์อเมนโฮเทปที่สาม จำนวนสามแห่ง และศูนย์กลางด้านการบริหารปกครอง และอุตสาหกรรมของจักรวรรดิ ร้านขายขนมปังทางใต้ของเมือง มีพื้นที่จัดเตรียมและปรุงอาหารพร้อมด้วยเตาอบและภาชนะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งครัวนี้สามารถรองรับคนงานได้เป็นจำนวนมากพื้นที่เขตปกครองซึ่งถูกจัดแบ่งอย่างดี และมีการใช้กำแพงแนวฟันปลา ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่พบเห็นได้ยากในสถาปัตยกรรมอียิปต์โบราณ เพราะโดยส่วนใหญ่มักพบเห็นในช่วงปลายราชวงศ์ที่ สิบแปด และยังมีการพบแหวน แมลงปีกแข็ง ภาชนะดินเผาสี และอิฐโคลน ประทับลวดลายคาทุช ของฟาโรห์อเมนโฮเทปที่สาม ซึ่งทั้งหมดนั้นช่วยยืนยันความเก่าแก่ของเมืองนี้ได้เป็นอย่างดีครับ สี่ เหล่าพิพิธภัณฑ์อันน่าทึ่ง อียิปต์เป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนาน มีพิพิธภัณฑ์หลายแห่งที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชม และไม่เฉพาะจะเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับ แต่พิพิธภัณฑ์แนวทันสมัยน่าตื่นตาตื่นใจก็มีด้วย เช่นพิพิธภัณฑ์ภาพลวงตาในกรุงไคโรเมืองหลวงของอียิปต์ ซึ่งมอบประสบการณ์ภาพลวงตาที่น่าทึ่งกำลังได้รับความนิยมจากหลายๆคนที่ต้องการถ่ายรูปด้วยภาพในรูปแบบใหม่เสมือนถ่ายภาพในห้องกลับหัว หรือบนที่นั่งที่มีคนถือไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดใหม่ที่ผู้คนชื่นชอบ ย้อนกลับไปในวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ฤกษ์ดีในการเปิดพิพิธภัณฑ์อารยธรรมอียิปต์แห่งชาติ หรือ เอ็น เมค ซึ่งเปิดให้สาธารณชนเข้าชมอย่างเป็นทางการ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะแสดงโบราณวัตถุถึง หนึ่งพันห้าร้อย รายการมีห้องโถงจัดแสดงมัมมี่ราชวงศ์เป็นร่างของฟาโรห์ สิบแปด องค์ และราชินี สี่ องค์ จากราชวงศ์ที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ ที่ปกครองอียิปต์โบราณเมื่อ สามพัน ปีก่อน รวมถึงฟาโรห์รามเสสที่สอง และราชินีฮัตเซปซุต ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังแห่งอียิปต์โบราณ ที่ต้องบอกว่ามัมมี่ทั้ง ยี่สิบสอง ร่างนี้เป็นมัมมี่ที่ถูกค้นพบในสถานที่ซ่อน สอง แห่ง โดยครั้งแรกถูกพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด และครั้งที่สองในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งทั้งสองครั้งนี้ล้วนพบใน Luxor เมืองที่อุดมไปด้วยอนุสรณ์สถานทางอียิปต์ตอนบน ร่างของมัมมี่ทั้ง ยี่สิบสอง ร่างจะถูกเคลื่อนย้ายมาจากพิพิธภัณฑ์อียิปต์ย่านจัตุรัสทารีในตัวเมืองไคโรมายังที่ใหม่นี้ ระหว่างการเคลื่อนย้ายซึ่งต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีในวันที่ สาม เมษายนก่อนหน้าวันเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการเพียงวันเดียว โดยเดินทางมาในรูปแบบของขบวนแห่ ซึ่งถูกเรียกว่าขบวนเสด็จทองคำของฟาโรห์ The Pharaoh Golden Parade โดยที่ก่อนหน้านี้พิพิธภัณฑ์อียิปต์เก่านั้นเพิ่งจะครบรอบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีในการก่อตั้งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งอันที่จริงอียิปต์ยังมีอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่จ่อคิวเปิด แต่ทว่าก็ยังเลื่อนแล้วเลื่อนอีก นั่นก็คือ จี อี เอ็ม หรือ Grand Egyptian Museum ที่ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้อีกสองแห่งที่เปิดไปแล้ว เพราะจะมีสมบัติของฟาโรห์ตุตันคามุน เรือสุริยะของฟาโรห์คูฟู และรวมไปถึงรูปปั้นขนาดใหญ่ด้วย เพราะในช่วงสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นก็มีขบวนเคลื่อนย้ายเรือสุริยะของฟาโรห์คูฟู ที่มีความยาว สี่สิบสอง เมตร และน้ำหนัก ยี่สิบ ตัน ซึ่งถูกค้นพบบริเวณใกล้กับพีระมิดคูฟูเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และมีความเก่าแก่มากกว่า สี่พันห้าร้อย ปี เคลื่อนย้ายจากด้านใต้ของมหาพีระมิดคูฟูบริเวณจุดชมวิวพีระมิด Giza เข้าสู่พื้นที่จัดแสดงของ Grand Egyptian Museum ด้วยระยะเวลาราว สิบ ชั่วโมง ทำให้ตอนนี้นักท่องเที่ยวอาจจะมีคำถามแทบทุกคนนะครับว่าถ้าจะเที่ยวพิพิธภัณฑ์ในอียิปต์นั้นควรจะไปที่ไหนระหว่าง Egyptian Museum เอ็น เมค หรือจะรอ จี อี เอ็ม เปิด อันที่จริงนั้น เอ็น เมค ดูจะใช้พื้นที่จัดแสดงน้อยกว่า Egyptian Museum ที่เปิดก่อนหน้าด้วยซ้ำนะครับ แต่ทว่าจำนวนโบราณวัตถุและรูปแบบการจัดแสดงก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน และแม้หลายคนจะบอกว่า จี อี เอ็ม ที่จ่อคิวเปิดในไม่ช้าจะดึงวัตถุโบราณหลายอย่างไปจัดแสดงขณะเดียวกันด้วยจำนวนการค้นพบที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้การกระจายการจัดแสดงออกไปนั้นออกจะเป็นไปในทางที่จะแบ่งเบาภาระมากกว่าการแย่งของกันครับ จนมีหลายคนบอกว่าถ้าแค่ได้ไป สองในสามแห่งนี้ก็มากเพียงพอแล้ว ห้า ยึดและได้คืน ห้า มกราคม สองพันยี่สิบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ส่งคืนโบราณวัตถุหายาก ซึ่งมีอายุแตกต่างกันไปตามประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณจำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า ชิ้นแก่ทางการอียิปต์ โดยโบราณวัตถุชุดดังกล่าวประกอบด้วยหินหายาก เครื่องเซรามิก รูปสลักสำริดขนาดเล็ก ซึ่งเป็นรูปสลักเทพตามความเชื่ออียิปต์โบราณ อาทิ เทพี Isis เทพอมรา หรือสุริยะเทพ รวมถึงหีบศพโบราณเคลือบสีที่ทำจากไม้แกะสลัก มัมมี่มนุษย์และสัตว์ รวมถึงเครื่องประดับอัญมณีต่างๆ ที่มีต้นกำเนิดตั้งแต่ยุคอายคุปหรือก่อนราชวงศ์ ราว สี่พัน ปีก่อนคริสตกาล ยุคราชอาณาจักรเก่า ราชอาณาจักรกลาง ราชอาณาจักรใหม่ ยุคโทเลมี ยุคเกรโกโรมัน และยุคคอปติกด้วย ปีถัดมาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โบราณวัตถุกว่า ห้าพัน ชิ้น ซึ่งถูกลักลอบนำออกไปจากอียิปต์ และไปอยู่ในความครอบครองของพิพิธภัณฑ์ไบเบิลในกรุงวอชิงตันดีซี เมืองหลวงของสหรัฐ ซึ่งประกอบไปด้วยโลงศพ มัมมี่ หน้ากากสำหรับสวมใส่ให้ผู้ตาย ศีรษะของรูปปั้นหิน และกระดาษปาปิรุสที่มีข้อความบันทึกด้วยอักษรเฮียโรกลิฟิก คอปติก และอาหรับิก ทั้งหมดได้ถูกส่งคืนหลังจากการเจรจาทวงคืนตั้งแต่ปี สองพันสิบหกโดยการเจรจาเพื่อพิสูจน์และยืนยันว่าโบราณวัตถุทั้งหมดถูกขุดค้นโดยผิดกฎหมาย และถูกลักลอบนำออกจากประเทศ ซึ่งโบราณวัตถุทั้งหมดที่ได้คืนมาจะนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์คอปติกในเขตเมืองเก่าของกรุงไคโร เมืองหลวงของอียิปต์ และวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพ พันยี่สิบเอ็ด หน่วยงานท่าอากาศยานนานาชาติไคโรในกรุงไคโรของอียิปต์ตรวจยึดเอกสารต้นฉบับโบราณจำนวน สิบสาม ฉบับ ซึ่งมีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พร้อมด้วยเหรียญโลหะหนึ่งเหรียญในยุคจักรวรรดิออตโตมัน โดยหลังจากการตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อสืบสวนสอบสวนก็พบว่าโบราณวัตถุที่ถูกตรวจยึดนั้นมีคุณค่าทางโบราณคดีอย่างมาก จึงส่งไปบูรณะซ่อมแซมและเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์คอปติกเช่นเดียวกัน